อ่าก็เจริญพรญาติโยมเนาะ เช้านี้ก็ เราก็จะ มา ทำจิต ให้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เมื่อเรามา พร้อมหน้ากัน ให้เราทำกิจสองอย่างนะ หนึ่งให้เรา นั่งนิ่งอย่างอริยะ สองให้แสดงธรรมหรือเชื้อเชิญผู้อื่นให้แสดงนะ บัดนี้เราก็ได้มานั่งนิ่งอย่างอริยะแล้ว ต่อไปก็จะได้ ฟังธรรมหรือแสดงธรรมเนาะ วันนี้ก็จะ นำ หนังสือ แก้กรรมเนาะ มา สาธยาย พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เรื่อง ทำไมคนที่ทำบาปกรรมอย่างเดียวกัน แต่รับวิบากกรรมต่างกัน นั้นเป็นอย่างไรให้เรามาเงี่ยโสตลงสดับ คำของตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ตรัสไว้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ใคร พึงกล่าวว่า คนทำกรรมอย่างใดๆย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นๆดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุด ทุกข์โดยชอบ ก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่า คนทำกรรมอันจะพึง ให้ผลอย่างใดๆย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นๆดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ก็ อ่าเอาใหม่เนาะอ๋อ ผิดพลาดนิดหนึ่ง ตรงที่ว่า ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นๆดังนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ การประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้นะ ตอนแรกว่ามีไม่ได้นะ ตอนสองว่ามีได้ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏ ให้เราเข้าใจนะก็คือ กรรมที่ เสวย กรรมนั้น มีสองอย่างดังนี้ก็คือ ย่อมมีไม่ได้กับย่อมมีได้ แล้วต่อไปก็ลองฟังดูอีกเนาะ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประเภทแม้ประมาณน้อย ที่บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือให้ผลในภพปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดใด ทำแล้วบาปกรรมนั้น จึงนำเขาไปนรกได้ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมิได้อบรม มีศีลมิได้อบรม มีจิตมิได้อบรม มีปัญญามิได้อบรม มีคุณความดีน้อยเป็นอัปปาตุมะ คือผู้มีใจคับแคบใจหยาบใจต่ำทราม เป็นอัปปะทุกขวิหารีคือมีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยเหตุเล็กน้อย คือเป็นคนเจ้าทุกข์ บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลชนิดใด ทำแล้วกรรมนั้นจึงเป็นทิฏฐธรรม เวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายได้อบรมแล้วมีศีลได้อบรมแล้วมีจิตได้อบรมแล้วมีปัญญาได้อบรมแล้ว มีคุณความดีมากเป็นมหาตมะคือผู้มีใจกว้างขวางใจบุญใจสูง เป็นอัปปมาณวิหารี มีปกติอยู่ด้วยธรรม อันหาประมาณมิได้คือ เป็นคนไม่มีเป็นคนไม่มีหรือไม่แสดงกิเลส ซึ่งจะเป็นเหตุให้เขาประมาณ ได้ว่าเป็นคนดีแค่ไหน บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย ต่างว่าคนใส่เกลือลง ไปในถ้วยเล็กๆหนึ่งก้อนท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากะไร น้ำ อันน้อยในถ้วยนั้น จะกลายเป็นน้ำเค็ม ไม่น่าดื่มไปเพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าน้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อย มันจึงเค็มได้เพราะเกลือก้อนนั้น แต่ว่าคนใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้น ลงไปในแม่น้ำคงคา ท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากะไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หามิได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า น้ำในแม่น้ำคงคามีมาก น้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือก้อนนั้น ฉันนั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรม เวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย บางคนผูกพันเพราะ ทรัพย์ แม้กึ่งกหาปณะ แม้หนึ่งกหาปณะ แม้ร้อยกหาปณะ ส่วนบางคนไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คน อย่างไรจึงผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ บางคนในโลกนี้เป็นคนจนมีสติน้อย มีโภคะน้อย คนอย่างนี้คนอย่างนี้ย่อมผูกพันเพราะทรัพย์แม้กิ่งกึ่งกหาปณะ คนบะคนอย่างไร ไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงนั้น บางคนในโลกนี้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากคนอย่างนี้ย่อมไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น ฉันนั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบุคคลบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมาก ภิกษุทั้งหลาย พรานแกะหรือคนฆ่าแกะ บางคนอาจฆ่ามัดย่างหรือทำตามประสงค์ซึ่งแกะที่ขโมยเขามาได้ บางคนไม่อาจทำอย่างนั้น พรานแกะหรือคนฆ่าแกะเช่นไร จึงอาจฆ่ามัดย่างหรือทำตามประสงค์ ซึ่งแกะที่ขโมยเขามาได้ บางคนเป็นคนยากจน มีสมบัติน้อยมีโภคะน้อยเพราะ พรานแกะหรือคนฆ่าแกะเช่นนั้น อาจฆ่าซึ่งแกะที่ขโมยเขามาได้ พรานแกะ หรือคนฆ่าแกะเช่นไร ไม่อาจทำอย่างนั้น บางคนเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมากเป็นพระราชาหรือมหาอามาตย์ เพราะพรานแกะคือคนฆ่าแกะเช่นนี้ไม่อาจทำอย่างนั้น มีแต่ ว่าคนที่คนอื่นจะประณาม มือของมือขอแกะ เขาว่าท่านผู้นิรทุกข์ ท่านโปรดให้แกะหรือทรัพย์ข้า ชื่อแกะแก่ข้าบ้าง บางบางคนดังนี้ ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นนำเขาไปนรกได้ส่วนบาปบาปกรรมประมาณน้อยบางบางบางอย่างอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลายใครกล่าวว่าคนทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำให้ สุดทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่าคนทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้เมื่อเป็นเช่นนี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้โดยทางที่จะทำที่สุดทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏเช่นนี้แล อันนี้เป็น การทำกรรมเนาะ หัวข้อก็บอกว่าทำไมคนที่ทำบาปกรรมอย่างเดียวกัน แต่กลับรับผล วิบากกรรมต่างกัน ก็มัน ดูแล้วก็ขึ้นอยู่กับการกระทำนะ การกระทำที่ทำกรรม โดยมุ่งหวัง มุ่งหวังก็คือ อาจจะเป็นผู้มากด้วย ความอยากนะ ก็คืออยากได้มาก ก็ทำกรรม ก็เลยทำให้เป็นผู้ มี บาปกรรมมาก ส่วนคนทำกรรมแต่ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะได้มาก เพียงแค่ เหมือนคนที่ เลี้ยงชีวิตตัวให้ รอดปลอดภัย ไปได้นะไม่อดอยากก็ เป็นคนที่ทำบาปกรรมน้อย ก็มีบาปกรรมที่ประมาณน้อย ส่งผลน้อยนะ แล้วพระพุทธองค์ทรงยก ตัวอย่างการกระทำนะ ในเรื่องของ สู่ เข้า การปฏิบัติธรรม ว่า ถ้าเราทำ ปฏิบัติธรรมแล้วเราก็จะ ได้ผลอย่างไรกับการปฏิบัติของเราเนาะ ก็ให้เราไปไข้ควร ลองคิดพิจารณาอีกทีเนาะ ด้วย ด้วยความคิดด้วย จิตของเรา แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะความคิดก็อาจจะ ไม่เหมือนกัน เป็นปัจจตังเฉพาะตนเนาะก็ให้ไปไข้ควร ในความจริงแท้แน่นอนของเราเองเนาะ อันนี้ก็เป็นพระสูตรในเรื่องของทำไมคนที่ทำบาปกรรมอย่างเดียวกันแต่วิบากกรรมต่างกันเนาะ